ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ 1,100.01 จุด เพิ่มขึ้น 3.23 จุด ด้วยราคาการซื้อขาย 52,840.03 ล้านบาท ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ MAI ปิดอยู่ที่ 227.18 จุด เพิ่มขึ้น 5.02 จุด ด้วยราคาการซื้อขาย 437.62 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดมีดังต่อไปนี้ อันที่ 1 เดลต้า 104 บาท 50 สตางค์ขึ้นไป 8 บาท 25 สตางค์ อันที่ 2 ปตท.สผ. ลด 4 บาทไม่เปลี่ยนแปลง อันที่ 3 แอดวานซ์ 278 บาทเพิ่มขึ้น 4 บาท อันที่ 4 ปตท. 80 บาท 50 สตางค์ขึ้นไป 50 ตังค์ ที่ 5 AOT 30 บาท 50 สตางค์ขึ้นไป 1 บาท 50 ตังค์ 5 อันดับหลักทรัพย์ MAI มีดังต่อไปนี้ อันที่ 1 BKA 1 บาท 42 ตังค์เพิ่มขึ้น 14 ตังค์ อันที่ 2 TPS 2 บาท 38 ตังค์ลงไป 40 ตังค์ 3 นัด 4 บาท 38 ตังค์เพิ่มขึ้น 30 ตังค์ อันที่ 4 TPCH 1 บาท 45 ตังค์ขึ้นไป 10 ตังค์ และอันที่ 5 DV8 5 บาท 25 ตังค์เพิ่มขึ้นไป 37 ตังค์ และนี่คือส่วนของไทยประจำเพียงวันนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวันทำการหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ